มาแล้วมาแล้วว้าย กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กันในเกม Minecraft ซอมบี้ของเราและตัวอะไรอยู่ด้านหน้า มึงมารอเลยเหรอโอ้ ก็ ผมได้ไปทำการเดิน มาแล้วนะผมเปิดแมปไปพอสมควร ใกล้เรามีโอ้โหเมืองขนาดใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่มากเลยนะครับผมโอเคก็ EP นี้ผมว่าจะ ไปสำรวจเมือง ด้านล่าง ไปด้านล่างกันนะครับผม ไปด้านล่างกันก็ถ้าพูดติดขัดอะไรหรือ พูด แบบแปลกๆขึ้นมาก็ขอโทษด้วยครับตอนนี้ ลวดทิ่มแก้ม ลวดทิ่มแก้มผมตอนนี้ ยัง นัดไปหาหมออยู่วันเสาร์ฮะ ตอนนี้ก็ ยังทิ่มแก้มอยู่นะมันเจ็บมาก มันเจ็บครับผมก็ลืมใส่อันนั้นอีกอะไรวะ ขี้ผึ้งกูหายไปไหนไม่รู้ <laughs> หายไปไหนไม่รู้ก็ตอนนี้กำลังหาอยู่ แต่ก็ใกล้ไปหาหมอแล้วเดี๋ยวซื้อขี้ผึ้งเลยแล้วกัน โอเคมาลุยกันดีกว่าครับผมวันนี้ผมจะไปทำการเดินทางต่อเลยและกันนะครับ เฮ้ยนั่นอะไรด้านนอก ฮึบ นั่นเหมือนแคมป์ครับ สำรวจแคมป์ก่อน อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย รีบเลยรีบเลย อาหาร น้ำ คุกกี้ โอ้มาแล้วมาแล้ว ฮึบฮึบฮึบทันเว้ยเมื่อกี้ผมหาผมเฮ้ย ชิตกใจหมด เจอขวานกูหน่อยดิขวานที่เราได้ จากครั้งที่แล้วคือแรงมาก สองทีเท่านั้นเนี่ย สองทีเท่านั้น โอเค วันนี้เป็นแคมป์ไฟปกติครับไม่มีอะไรโอ้มีบ้านร้าง เผื่อเจอปืนไม่อะไรหรอกผมอยากได้ปืนมากตอนนี้ แต่มีอะไร ว้าว มันปล่อยลมหายใจ เฮ้ยไม่ได้ถึกไม่ได้ถึก ต้องเล่นมีชั้นเชิง ลมหายใจเหม็นเหม็น เหม็นโอ้ยโอ้ แรง แรงมาก ผมกะผิดไปหน่อยว่ะ ไอ้เหี้ยมันมาเยอะเลย ใครบอสก่อนฮะ โอ้ ไม่มีชุดปฐมพยาบาลด้วยโอ้ไงดี โอ้ damage เราน้อยลงนะเพราะว่าตอนนี้แขนเรา ได้รับบาดเจ็บ หรือไปปิดฟังก์ชัน เฮียโอ้โหเยอะ เยอะเลยครับ ผมว่าต้องวิ่งหนีก่อนนะ หนีก่อน บ้านร้างครับ มันจะมีของไหม ผมว่าน่ามันไม่น่ามีของ เฮ้ย นี่ไงมีของแน่นอน มังตอน้ำสะอาด รักษาเลย โหขอบคุณครับ อาหาร โอ้ thank you อันนี้เก็บมา1อันฮะ บอดี้ แขน สดชื่น โห อาหาร ยา thank you โอ้โหโอเคยังไม่รักษาดีกว่านะครับผม ตู้เย็นมีอะไรโอ้ ขอบคุณครับ มีคุกกี้กินเลยว่ะ โอเค กินเพื่อเพิ่มหลอดอาหารก่อนนะ ตัวนั้น โดนไว้ดิ โอ้พ่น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 หัวใจเฮียไอ้ปากเหม็น ไอ้ปากเหม็นไอ้ปากเหม็น ไอ้ปากโอ้ยเจ็บ ปากเหม็น ฮึบ ฮึบ เรียบร้อยไปครับไปกันดีกว่า นั่นน่าจะเมืองนะ แต่ขอไว้ตรงนี้ก่อน บ้านหลังนี้แม่งฟาร์มโหดมากอะ ได้ของดี ดีไหมครั้งนี้ โอ้ ก็ถือว่าได้อยู่อะ มีน้ำสะอาดให้ก็ถือว่าดีแล้ว กับนี่ไง สิ่งที่จะเป็น อาหาร ขอหน่อยนะครับ มา โอ้ อาหารทุกอย่างมีคุณค่ามาก อะไรอ๋อ แมลงเฉยๆ ปิดประตูก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวมีตัวมา โอเค อาหารเราค่อนข้างที่จะเยอะมากครับตอนนี้หาที่ปฐมพยาบาลอย่างเดียวพอ นั่นอะไร วัวซอมบี้ว่ะ ฮึบ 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 เรียบร้อยไป ดื่มน้ำหน่อย เห็นหน้าหนาวครับ อุ้ย จิ้งจอกซอมบี้ เชี่ยเอ้ยโดนกัดจนได้ ถ้ามันมีโรคแบบ โดนกัดเนี่ยผมแพ้ไปแล้วเนี่ยผมตายไปแล้วเนี่ย โอ้ ปิดก่อนเลย โอเค เมืองอะน่ากลัว เพราะว่าในบ้านอะมันเสือกมีสปอนไง ปิดก่อน โอ้กระตุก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 โอ้ มันโหลดแมปครับก็อย่างนี้แหละ เนื้อดิบ เนื้อดิบเราจะไม่เก็บแล้วกัน ผมว่าเราต้องยึดสักเมืองนึง สักเมืองนึงเลย พยายามยึดเมืองนึงให้ได้นะครับ ทิ้ง ทิ้ง สติ๊กทิ้งโอเค ที่เหลือก็ของจำเป็นอยู่ นั่นอะไร โอ้มีซอมบี้ตัวนู้นอยู่ โอ้ ว่าไงดี ฟาด ฟาด ฟาดสวย เริ่มหนาวครับผม โอ้ ต้องไล่ดูแบบพวกสปอนก่อน ว่ายังมีไหม โอเคครับไม่มี ผมติดอากาศหนาวอะ ชิบหายแล้ว โอเคโอ้เหล็ก thank you ผลเรืองแสงนี่ยังไม่เอาทัดมา อะไรโอ้ตกใจ อาหาร โอ้ อาหารเต็มเลย เรารอดแล้ว ส่วนใหญ่เก็บ แทงช็อกโกแลต โอ้ อาหาร อาหารเราเยอะมากแล้ว อุ้ยหนาวหนาวผมหนาวมาก <laughs> ผมหนาวมาก มันต้องคราฟ อะไรวะ นี่ ชิบหาย ต้องกลับบ้าน เดี๋ยว โอ้ โห หนาวมากครับ นอนก่อนเลย โอ้ อุณหภูมิผมก็ลืมดูเลย โอ้เกือบ โอ้ก็ถือว่าแบบ มาเก็บของแล้วกัน กล่องเต็ม <laughs> เก็บกล่องเต็มหมดฮะ เก็บผมก็ต้องเก็บมาเก็บด้านนอกนะเพราะว่าแบบ ของเต็มมาก อาหารนี่เราได้มาเยอะมากครับโหสุดยอดสุดยอด ขนมเลเก็บไป อ่ะเราผมขอเอา อาหารนี้มาแล้วกันนะ อาวุธเหรออาวุธเก็บไปก่อนเหล็กเก็บนี้เก็บ อันนี้เก็บ นี่เก็บเพราะน้ำเราเยอะมากครับ นี่เก็บ ช็อกโกแลตเอาไปกิน โอเค มันทำไงให้แบบพวก มอนไม่เกิดวะ ปักท็อตรอบๆอ่ะ ก็ไม่น่านะ มา ฮึบ ผมว่าเราไปโซนหน้าหนาวไม่ได้แล้ว มันจะมีชุดแบบกัน เหรอ นี่อัพได้ครับ melee damage กับปืนเอา melee damage ก่อน ทักษะวิ่งเราอัพได้2ขั้น เอา stamina movement speed ไหม movement speed อีกสักหน่อยแล้วกัน ขุดกับนี่ defense อัพได้25ขอเป็นเลือดแล้วกันนะ มีเลือดเพิ่ม ก็ดีขึ้นนะมีเลือดเพิ่มแล้วมันอุ่นใจนะ เก็บของตรงนี้ไม่ฉลาดเลย กูอาจจะโดนหลอยก็ได้ ขอคราฟนั่นก่อนดิ เตาเผาเตาไม่ใช่เตาเผา อะไรนะ คืออะไรนะ คบเพลิงอะไรนั่นแหละ แบบนี้ใช่ไหมก็ ใช่ป่าวะ อ้าวมั่วนี่วะ มั่วนี่วะ เรามั่วยังเลย โอเค ผมค้ามาเท่านี้ก่อนแล้วกัน อาหารเราไปพอเนาะ น่าจะพอครับ เดินลุยต่อ อาหารเพิ่มเยอะอยู่ ถือว่าดี ไปกันเลย เขาไม่เยอะมาก ไปหนี เอามุมมองนี้มา The Last of Us ไปครับ ชึบชึบชึบ free running สุดโหด ไม่มาว่ะ ผมต้องฉีกไปทางนี้ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโดนไปหนึ่งฮิต แต่ไม่น่าหมด ไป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  ไปวิ่งชึบ โอ้ย เจ็บ มีอะไรไหมวะ สงสัยนะนี่อะไร อ๋อต้นสน <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย มีทางลงไปใต้ดินน่ะ ตามไม่ทันหรอกนะ ใช้ มันกินหลอดอาหารมากครับในการวิ่งครั้งนี้ ไม่ไร อาหารเราเยอะครับ เจอบ้านเจอบ้าน หาก่อนนะ เฮ้ยโอ้ย ใครแช่งกูเนี่ย โอ้ โห thank you เป็นอะไรดีมากครับ โอเค แล้วก็ ทาน สักหน่อยนึง ดื่มน้ำก่อน จะได้มีแรงวิ่งฮะ ต้องขุดถ่านไปหน่อยฮะเก็บถ่านไปมั่ง เราสามารถขุดนี้ไปได้ปะ โอ้ไม่ได้ครับมันจะได้เป็นถ่าน ขุดถ่านหน่อยนะครับผมยังไง Minecraft ก็คือ Minecraft ยังเรายังต้องพึ่งทรัพยากร เฮ้ย โห ผมนึกว่าผมฟังอยู่นะผมฟังอยู่ว่าซอมบี้มันจะมาตอนไหนวะอย่างน้อยมันมามันก็น่าจะมีเสียงเดิน เสียงคำรามแบบนี้หน่อยอ่ะ แต่แม่งไม่ได้ยินเลยตอนแรกอ่ะ แม่งอันตรายมากในการขุด โหขุดถ่านขุดอะไรอันตรายมากครับเพราะว่า <laughs> อย่างนี้แหละ เฮีย คือแบบจนมุมดีๆเลยอ่ะ มันคือการจนมุมดีๆเลย มาแล้วมาแล้ว ว้ายเชี่ยตกใจหมด มา มาเรื่อยๆเลยเว้ย อย่างนี้ต้องไปเลย หยุดไม่ได้ฮะ ต้องเลือกระหว่างสู้ กับหนี กูเลือกหนี ตอนนี้เท้าผมเจ็บมาก สองข้างเลย โอเค เราก็ต้องขุด หินขุดอะไรไปด้วยนะครับผม เรายังต้องใช้ทรัพยากรอยู่เดี๋ยว ยังไม่มีโอกาสได้ลงเหมืองเลยกูอะ อุ้ยอะไรมันตีกันเองเหรอ มันตีกันเองเหรอ มันมา มันมามันมามันมาไปเลย เอาตัวเดียวอะ ปุ๊บโหแรง แรงแบบ โหกะไม่ถูกเลยเล่นมุมมองนั้นอะ โอ้โห กะไม่ถูกเลยอะ เฮีย โอ้ เร็วมาก มันเร็วมาก กูต้องหนีว่ะ ต้องหนีว่ะมันมีขวานในมือ มันต้องหนีครับ สู้ไม่ไหวจริงๆตอนแรกก็เหมือนจะสู้ไหวนะแต่ เหมือนโดนตีครั้งหนึ่งแล้วมันแบบ มันเสียเลยอะ เสียสมาธิอะหลุดโฟกัสเลย หนี โอ้ อันตรายมากครับ อาหาร โอเค ดาบก็จะพัง คอมก็แหลก <laughs> ดาบก็จะพังคอมก็แหลก สงสัยมานานแล้วว่า บ้านร้างมันจะมีอะไรไหม มีแต่ถ่านเนี่ย ขุดไปก่อนแล้วกัน คือจำไว้นะว่าบ้านเราไม่มีอะไรเลย มันจะได้ไม่ต้องแวะไง เนี่ยบ้านเราอย่างนั้นเวลาเราเจอเราจะได้ไม่ต้องแวะ ต้องขึ้นภูเขา ฮึบ โอ้ คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์จะระเบิด โอ้ ยังไม่เคยได้ลองลงเหมืองอะกลัวนะ โอ้โห มึงแบบปุ๊บปุ๊บเลยเหรอ อุ้ยแร่เหล็กแร่เหล็ก เอามาก่อน จะก้อนเดียวก็เอามาก่อน โอ้ เกลียดมอดนี้ว่ะ เกลียดมอดนี้ กูขุดมาทำไมเนี่ย โอเค ต้องขึ้นมาบนเขาอุ้ยหมี ซอมบี้ ไปกันดีกว่าครับ มาบนเขาก็ดีนะ เผื่อเจอแร่อะไรเยอะแยะด้วย นี่แร่อะไรวะเห็นตั้งนานแล้วยังไม่ได้ขุด โอ้หนาว หนาว ด้านบนนี้หนาวมากครับ บลัดมูน ชิบหายแล้วบลัดมูน มีโอกาสที่เราจะต้องกลับบ้านอย่างสูง คือขึ้นมาค่อนข้าง ตรงนี้แล้วอะ จะมีไหม โอ้โห มีตัวมา โอ้ ชึบ เล่นง่ายเล่นง่าย ไม่โดน ฮึบไม่โดน โดนอยู่นี่ว่ะคุณทำไมกูพูดไม่โดนนะ เล่นมุมมองนี้3 ตัว ผมจะพยายามไม่โดนตีอะ คือบนภูเขามันไม่ค่อยมีซอมบี้เลยว่ะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราไปนะ อาจจะเป็นไปได้ที่เราจะมา สร้างบ้านบนภูเขา ไม่ใช่ มันไม่ใช่ไม่มีเลยนะแต่ว่ามันมีน้อยอ่ะ โห โห เริ่มไม่น้อยแล้ว กูเห็นแบบ กูเห็นแววตาจากในที่มืดอะไม่น้อยแหละ โอ้ เริ่มฮะ เริ่มเยอะ เราก็จะตีช้าลง damage น้อยลง เพราะเราโดนตีโดนฮิตไป ต้องสร้างบ้านจากที่สูงนะครับผม โอ้ยผมโดนหลายฮิตแล้วว่ะ เดี๋ยวมึงตัวเดียวละ คือผมไม่อยากกลับบ้านบ่อยอ่ะ โอเค มันยังไม่ได้เจ็บเยอะนะครับ ยังไม่ได้เจ็บเยอะยังไม่ได้เจ็บเยอะ ซอมบี้ไม่ค่อยเกิดด้วยนะ ขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะโอ้โห โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรากันด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม